Vlog เขาใหญ่ช่วงปลายปีมาแล้วค่ะทุกคนสำหรับคลิปนี้ Maebandiary จะพาไปสัมผัสบรรยากาศหน้าหนาว อากาศเย็นสบาย กลับมาเที่ยวเขาใหญ่ช่วงนี้ก็จะ feeling festive มากๆเลย เป็นอีกทริปที่ชิลมากที่พักคาเฟ่ร้านอาหารสำหรับใครที่มองหาทริปสิ้นปีมาดูคลิปนี้กันนะคะ เช็คอินที่แรกที่มาถึงเขาใหญ่คือร้านมัทฉะนะคะ ทุกคนร่างกายต้องการเติมคาเฟอีนจ้า และเราก็มาอยู่ที่ร้าน Mat & Co นะคะร้านนี้อยู่ไม่ไกลจากโรงแรมเลยแล้วก็เลยแวะก่อนที่จะเข้าไปเช็คอินที่โรงแรมนะคะ
ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Maebandiary นะคะสำหรับวันนี้ก็เป็น Maebandiary in เขาใหญ่นะคะทุกคน ก็เป็นการมาเที่ยวเขาใหญ่ในรอบน่าจะเกิน 2 ปีนะคะ เดี๋ยววันนี้มาดูบรรยากาศกัน ตอนนี้เนี่ยเราก็อยู่ที่ Thames Valley เขาใหญ่นะคะ ก็คือเป็นที่พักของเราในคืนนี้ เราจะพาเพื่อนมาดูบรรยากาศรอบๆโรงแรมกันนะทุกคน คือแบบตั้งแต่ที่เดินเข้ามาในโรงแรมอะมันเหมือนมีความเย็นเข้ามาด้วยนะ ช่วงนี้อากาศดีมากนะคะ มาเขาใหญ่รอบนี้รู้สึกว่าคึกคักขึ้นกว่าเดิมมากๆ เพราะว่าตั้งแต่ตอนที่มาครั้งนั้นนะรู้สึกมันค่อนข้างจะเงียบนะคะ แต่ว่าครั้งนี้เนี่ยเรามาพักประมาณช่วงวันพฤหัสก็คือห้องพักคนมาพักแบบค่อนข้างจะเต็มเลย ก็เดี๋ยวมาดูบรรยากาศเขาใหญ่ไปด้วยกันนะ เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆไปดูห้องพักกันนะคะ ห้องพักของเราก็อยู่ที่ชั้น2 เอาฟิตของเราวันนี้ก็จะเป็นเสื้อแขนยาวนะคะ คือพร้อมถึงจะแบบไม่ได้อากาศหนาวมาก แต่ว่า <laughs> อยากใส่เสื้อกันหนาวแขนยาวไว้ก่อนนะคะ วิ่งถึงห้องแล้ว ห้องพักของเราอยู่ที่ชั้น2 ทะแดนและนี่ก็คือห้องพักของเรา และนี่ก็คือห้องพักของเราในวันนี้นะคะ ทุกคนนี่เลยก็จะเป็นเตียงนอนนะคะ เดี๋ยวให้ดูแบบห้องคร่าวๆก่อน นี่ตรงด้านนี้เป็นเตียงนอน ส่วนตรงนั้นเนี่ยก็จะมีโซฟานะคะไว้นั่ง แล้วก็แบบมีโต๊ะไว้ด้วย แล้วก็เดี๋ยวเรามาดูที่ห้องน้ำกันนะทุกคนทีวีจอใหญ่มาก อุ๊ย ช่องใครอะคุ้นๆ <laughs> และนี่ก็คือห้องน้ำนะคะ ห้องน้ำก็คืออุปกรณ์ครบครันเลย อันนี้คือเราใช้งานแล้วนะ มันก็จะมีของของเราวางอยู่นะคะ นี่เลยก็ห้องน้ำจะเป็นบรรยากาศประมาณนี้นะ มีกระจกแบบนี้ โซนนี้ก็จะเป็นโซนที่นั่งนะคะ นี่เลยก็จะเป็นบรรยากาศประมาณนี้นะทุกคน นี่ก็จะมีเตียงน้องหมาไว้ให้ด้วย อันนี้ห้องนี้ วันนี้อมยิ้มมาเที่ยวเขาใหญ่ใช่ไหม จอยไหมลูกฮะ จอยไหมมาจอยไหมโอ้ยมาเที่ยวมาเที่ยวมาเที่ยว อมยิ้มไปเดินเล่นไหม ไปเดินเล่นข้างล่างเปล่า มาพักที่เขาใหญ่รอบนี้เนี่ยรู้สึกว่าค่อนข้างจะครึกครื้นกว่ารอบที่ผ่านมาเลยนะทุกคนรอบที่ผ่านมาน่าจะหลายปีมาแล้วนะคะแต่ว่ารอบนี้เนี่ยรู้สึกว่าแบบแขกมาพักเยอะมากแล้วก็พนักงานบอกว่าแบบช่วงนี้เนี่ยก็คนมาค่อนข้างจะเยอะมากๆเลยนะคะรู้สึกว่าแบบเขาใหญ่มันมีบรรยากาศที่ครึกครื้นแล้วก็เปลี่ยนไปเยอะมากๆเลยนะคะแล้วที่สำคัญก็คือมีร้านมัทฉะผุดขึ้นมาเยอะมากๆเลยทุกคนก็เดี๋ยวจะไปแวะ stop ที่ร้านมัทฉะด้วยนะคะแล้วก็จริงๆอะมาครั้งนี้ก็คือแอบแบบปักหมุดร้านอาหารร้านคาเฟ่ไว้ค่อนข้างจะเยอะเหมือนกันแต่ก็ไม่มั่นใจว่าจะไปได้กี่ร้านนะคะเพราะว่ามาพักแค่คืนเดียวเองเดี๋ยวไปดูบรรยากาศรอบๆโรงแรมกันนะทุกคน <laughs> คือแบบบรรยากาศมันดีมากเลยอะทุกคนมันรู้สึกว่าแบบมีความ fresh มีความเขาใหญ่แบบบอกไม่ถูกและนี่ก็คือสวนข้างๆนะคะทุกคน โหนี่มันสวนสำหรับอมยิ้มโดยเฉพาะเลยนะเนี่ย อุ้ยอุ้ยตรงนี้สวยมากเลยอะ โหนี่
ทริปนี้หลักๆก็ตั้งใจพาอมยิ้มมาเที่ยวนะคะ ก็หวังว่าอมยิ้มจะ happy นะกับบรรยากาศเขาใหญ่ที่นี่เป็นครั้งที่2ที่อมยิ้มมาพักที่โรงแรมนี้นะคะ ก็หวังว่าน้องจะ happy แล้วก็อยู่ให้เราพาเที่ยวไปอีกนานๆเลย
เดี๋ยวจะพาไปดูตรงที่เป็นยิมแล้วก็เป็นสระว่ายน้ำนะคะทุกคนเพื่อแบบมาพักผ่อนที่เขาใหญ่ก็มาออกกำลังกายที่นี่นะนี่เขาจะมีมุม playground ของเด็กๆด้วยนะคะ นี่เดินมาตรงนี้นะ ก็จะเป็นสระว่ายน้ำ ว้าว ไม่มีคนเลยอะ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็น ตรงนี้เป็นห้องสปา เดี๋ยวเราจะไป Mid Winter กันนะคะ ตรงนั้นก็จะมีแบบ pop-up ของ After You นะ คิดว่าบรรยากาศน่าจะดีมากๆเลย ก็เดี๋ยวไปเดินเล่นกันตรงนั้น บรรยากาศเขาใหญ่ นี่เลยบรรยากาศช่วงแบบเย็นๆประมาณ 5 โมงเย็นนะ มาอยู่ที่ Mid Winter กันแล้วนะทุกคน คือแบบบรรยากาศดีมากเลย แล้วก็ดูแบบคนเยอะครึกครื้นมาก มีต้นคริสต์มาสประดับไฟแล้ว ตรงนี้ก็จะแบบว่าประดับร้านต้นคริสต์มาสแล้วก็มี After You มาเปิดเป็น Pop Up ด้วยนะ The Deck นี่คือห้องอาหารเหรอ
ใช่ใช่ใช่
ใช่ใช่ใช่
ใช่เปล่าก็ไม่รู้
<laughs> มันแบบวิวมันสวยมากเลยเนาะ
โล่ง
อุ้ยอันนี้คืออะไรยิงธนูเหรอ
ให้ไหนเล่น
อ๋อ มื้อเย็นของเราก็มาทานที่ร้านอาหาร The Deck นะคะ ก็อยู่ในโซน Mid Winter อยู่ด้านหลังข้างๆ After You
วันนี้ก็เรียกว่าเต็มอิ่มกับบรรยากาศที่นี่มากๆเลยนะทุกคน คือตอนนี้บรรยากาศมันดี อากาศมันดี แล้วก็รู้สึกว่าแบบการประดับไฟตกแต่งแบบธีมคริสต์มาสก็น่ารักมากๆเลย อมยิ้มก็ happy นะคะ นี่เราก็นั่งกันอยู่แบบยาวๆเลย
It's time for cleansing my face นะคะ อันนี้เป็นถุงที่เตรียมมานะคะ ก็จะมีของเราแล้วก็ของคุณสามีรวมกันอยู่ด้วย
Night time skincare routine ของเราจะไม่ได้มี step มากนะคะ แต่เราจะเน้นด้วยการแต่งหน้าเบาๆ แต่งหน้าน้อยๆ แล้วก็ล้างหน้าให้สะอาดมากๆนะคะ แล้วก็มาเน้นแบบบำรุงด้วยมอยส์เจอไรเซอร์ค่ะทุกคน คือเรารู้สึกว่าพอเน้นบำรุงให้ผิวมันชุ่มชื่นเยอะๆพอตื่นขึ้นมาจะรู้สึกแบบผิวมันเหมือนจะเต็มเต็มอิ่มดี
Morning นะคะทุกคนเช้านี้ก็กำลังจะไปทานข้าวเช้ากันนะคะ ก็เดี๋ยวจะเดินจากห้องพักแล้วก็ไปที่ห้องอาหารเช้า แล้วก็ข้างหลัง <laughs> กำลังจัดการธุระกันอยู่นะคะ อากาศดีมากเลยทุกคนตอนนี้ประมาณ 22 องศาก็แบบมีลมเย็นๆ มีหมามาเดินมาเดิน ทานข้าวเช้าเสร็จแล้วนะคะแล้วก็พาอุมิมาเดินเล่นโซนด้านข้างเขาจะมีที่ให้น้องหมามาวิ่งเล่นอยู่เป็นโซนอยู่ในฐานด้วยนะทุกคน ยืนเหมือนยืนทำ MV เลย ก่อนกลับมาแวะที่ร้านมัทฉะนะคะร้านนี้ชื่อว่าเซอร์มาทามัทฉะ
หวังว่าคลิปนี้จะเป็นอีกคลิปหนึ่งที่ช่วยสร้างความเพลิดเพลินให้กับเพื่อนๆกันนะคะสำหรับคลิปนี้ Maebandiary ก็จะขอตัวไปก่อนแล้ว แล้วก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะ